เปิดว่าปลาท้ายน่ะแม่ดึงไปเลยบ่
ไป เก็บ เก็บใส่บัดนี้
โอ้สบุมมาที่เดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เลี้ยงผัวสะพุงต้องเลี้ยงสะพุงน่ะ
ข้ามมาได้ว่าข้ามได้ได้ ได้เปิดได้
เก็บแล้วก็แบกใส่รถ
ที่เลยแล้ว
อ๋อตอนบ่ายแล้วไปพุ่นบ่
เออ
เออเบะเดี๋ยวนี้ก็ไปละ
ฮะ แม่นบ่เฮาแบะนี่ก็บ่ายโมง
ตับบ่ายโมงพุ่นเลย
ว้าย
ของใหญ่บ่
เออมันกองใหญ่ เห็นคนเก็บไว้น่ะคนเบะน่ะมีแต่ครั้ง
เอาก็เก็บกับเสือไว้ก็เลย
เก็บเถอะเดี๋ยวนอกเก็บแล้วก็เบะ
เนาะ เยอะก็เฮา
เอาเฮาเลยแล้ว เก็บเก็บไว้เบะก็ไว้
เอาไว้ได้
เออข้าเราคนเก็บเอาเฮ็ดแม่
วันมันลงมาแล้วไปก่อนไปดู ว่าไม่ได้ไปได้ว่าเอาลูกได้ตอนบ่ายน่ะ เอาไม่ได้ไปก็ไม่ไป อันนี้ก็เป็นมาทานมันทาแล้วยันฝนตกกันมันแห้ง
ก่อนเมื่อแล้วบอกกีมันน่ะ หงายเท่า
ลักเอาอันก้อนหินเจอแล้วก็ไปสั่ง
มันมีเยอะมันร้อยไม่ได้ได้เนาะ มันทางเงินความงาม
โอ้มันเป็นแม่ค้าแล้วมันขานแล้วเนาะ
ตายไปน้ำมือน้ำเงินบาท
เป็นแม่ค้าแหละ
นั้นเดดก็ละ
เป็นแล้วก็ย่าย่าแล้วก็เป็นอย่างนั้นละ
เพิ่มไม่ค่านะมา
เป็นผู้เลือแอดมินนะบ่
ว่าฮะ
เอาขายก๋วยเตี๋ยวดิ
มา
ว้า
เอาไว้ไว้พระไว้ไว้ อีนี่ หักฐานเด้อ อืมจะได้ไปหัวกระทะ
หมูกระทะเฮ้ยไอ้ตอนก็มีผ่าไป
หูจักละตอนวันนี้กันละพาสิไปกินร้านเบน
มัน
ร้านเบนก็เคยไปอยู่ดิ
เบียนอันเก้าเหรอ
เออเออดาดดี กันไปกันหูจักแล้ว
ได้ดีแล้วครัวเขาเลย
ให้โซ่กันยัน
เขาชวนไป
กันหูจักแล้วบัดนี้
ยังเว้าหลายบักตอนน้ำอูดยังเว้าอยู่ดี ไปกินหมูกระทะไปโหดชิเลอชิเลออันเชื่อแถมปุ๋ยอันนั้นน่ะเหลา
ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะ
มันส่งไหลแล้ว ได้จะเข่ง
เสื้อ ดูดีก็บ่มีได้แต่เสื้อแถมปุ๋ยอันนั้นมาเหลาน่ะ
เนาะเขาก็คือว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทปุ๋ยคือเก่าอย่างนี้ก่อนเนาะ เออเขาก็คิดว่าเขาเป็นนั่น นั่นปุ๋ยคือเก่านั่นล่ะ
อันนี้บอกที่มา แม่ระวังน้องไปก่อนนะ
เนาะควายมันจะตำอยู่
เอออันนี้เราหัวหน้ากล่อง
ควาย
ค่ะอันนั้น
มาถึงแล้ววะ
ควายเมียใหญ่แล้วเออพี่น้อง
เราไปลักเอาควาย
เมื่อท่าเลย
เรือทิ้ง
หัวหน้าเอา
มันเอา
เขาลุงเมียวพวกงูกูดอเห็นงูมัน สองร้อยตัวนั้นลงมาเสื้อ
บ่
ฮะ
เด้อ
เออกลางเดือนหน้าเด้อเด้อ กวนมันกันนะดม
ฮะ
กลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้า
นี่กวนมัน
มือไหนบอกบอก
เอามันมีแต่ยอดบ่เข้าบ่
นี่มันว่าปุ๊กันนะกลางเดือนหน้าปุ๊
กลางเดือนหน้า กลางเดือนหน้าครับมือไหนก็บอกก้นก็บอก
โย่ฝุ่นนี่ว่าหำเขาแห้งก็คือ เออมันได้ จริงๆเนี่ยก็มี
นะไอ้กุนมัน
เดี๋ยวบ่ตามควายแม่ใหญ่น่ะ
ป้ามา
เบิ่งยกออกมายกออก
หนึ่งสองได้อยู่
อยู่บ้าน
โอเค
เล่น
ว่าตัวนั้นมันก็หมดแล้ว
โยกคือเก่านี่
ลูกมันยังไม่ง่าย ลูกสี่ตัวนี่ยังไม่ง่าย
มาไม่ยังมา
เอ้ามันยังมีใหญ่เจ้ากะเลี้ยงเขามันใหญ่
ขึ้นแล้วนะก็ได้
ควายอยู่ มัน
แบกขึ้นรถแล้ว
ควายเถอะก็ไม่ได้เสื่องมาซะ
ควายเท่ากันล่ะขึ้น งูฮอดปี
ไป หมดแล้ว หมดแล้วก็ไปทั้งพี่
ไวได้ควายแม่
ไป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 เดินหน้า
เอา
ควายอยู่บุ้งเขตน้ำมัน
หัวมัน ขาวโกนโพูน
เอาลูกมันน่ะมาน่ะไม่ต้องเอาแม่มัน
โอ้จักละไปมือยังไงมันเนาะ
ว่าไปย้ำเลือกก็ได้แล้วลูกมันน่ะงวะงวะ
อากาศแห้งร้อน
ยางง่ายเถอะ
ยางก็ยากเนาะมันแข็งเนาะ ดินแข็ง ไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บ เก็บหัวมันเก็บหัวมันสักก่อน รถกลับไป ไปเก็บก็เก็บ
ถ้าเสร็จมันรู้แล้วว่าโหมันก็เป็นแบบนี้ นี่ว่าหูเจ็บ
ขี้อันนี้เขาไม่เปื่อยอยู่
ไม่ได้ยกแล้วคันหู
กรีดไปก็ไม่ออกร้อยละ
โอ้เบิ่งของเขานี่เป็นตาได้แห้งร้อนเป็นตาลายไปเนาะ กันจ้อย
โอ้ระยะเออ
อ่าดี
เห็นหนกโอยต่อยรถ
หลายคนแล้วเนาะ
มาอย่างนั้นคน โอ้ยท่าเอาแปลงลวดไปเลยได้มันว่า
ของมันแล้วโว้ย
เมื่อคืนเนี่ยล้นกระโปงจักจักกระโปงออกมันน่ะ
อย่าเอาแปลกที่ฟันน่ะ
เป็นค่าสีนะบ่นาย
นั่นล่ะแปลงนั่นล่ะมันท่าน่ะ
เป็นค่าสีนะบ่เด้อ
เออ ถ้าเห็นเขานั้น
แต่ ที่ลงอีลี่เจ็ดมีเลยแหละ
เขานั้นท่านี้ก็เป็นท่าสีนะได
บางอันก็ทุ่มฮอดกระโปงบางอันก็ มีอันฮอดก็ได้
ที่เราถุงมือน่ะ
โอ้ของลุงยศนะสามมีนนะจะขันจกมันบอก
จักละมันขายมีได้หลายนะมึง
เออ
พี่น้องเท่าหรอวะ
เออ
หวดหวดคู่อันแล้วค่อยนะมันหวดกระโปะแล้วมันเข
เออ
มันบอกสามมีนนะจกจกมันบอก
หวดนะหวดคู่กกแล้วมันลงไปแปะจะกระโปะแล้วมันเข่งรูด
หาลุง
ทีว่าเคยได้ขายสองหมื่นรถไปจี้ได้เดือนนึงขายที่เจ็ดพัน
เจ็ดพันสองพันขายเมื่อกี้นี่นะ
ตายละ บอก มัน
ลงกันลงน้ำกันว่า เอ็มร้อยคนละขวดร้อยกิโลก็เป็นร้อยกิโลมาร้อยกิโลกันมันมีฮอด
เออได้สองพันเนาะ มันเอายาไปท่ารถไปจี้รถล้นก็โป๊ะ
น้อยท่ายาพึ่งนี่แล้วมันบกปลอมน่ะร้อยกว่า
นั่น
อย่างน้อยกิโลฮอกกระเบื้องก็มันจับแล้วนี่
ต้นห้ากระสอบ
โหกี่เตืองเนาะ
ได้ร้อยโลมามาลงกันมันบ่แม่นว่าจะหาทางได้ดอกได้อยู่แต่ว่า
กี่เตืองปลอมน่ะ
ร้อยร้อยเด้อร้อย
มันผสมฮอดมันก็บ่ฮอดได้แปดสิบโล
ร้อยหกสิบต้นเดี๋ยวนี้เต็กตายไปน้ำหักไปน้ำ
นี่ว่าเรา โบเขาเบรก
ของตู
เดี๋ยวของกินเนาะ
ของตูไม่ท่านเปื้อนนะของมันน่ะจะส่งกระโปะแล้ว
เออ
ว่าถ้าเราของบุกี้ใส่เปียกไฟเขาได้
ปลอมน่ะ ถ้าไปหาเพิ่งน่ะ
เมื่อกี้นะก็เห็นท่าเราท่าขายพร้อมเขาอัน หัวหน้าอ้วนเธอเท่ามีน้ำมงชื่อไรวะถามมึงเขาไม่มึงนั่นวะ
หัวหนักเลยมันนำไหน
เออเราปาท่าขายพร้อมกับเขาหน้าอ้วนมีน้ำมงชื่อบอกมัน
โอ้ไทยก็ปิดว่า
บอกเออเขาอัน
รถไทยก็จมเลย
เขาไม่มึงเขาละขายมาเลยประจกได้วะเท่า นี่มันจกขายนะเขาเมื่อกี้นะ
งั้นเราอ้อมไปสิ
นี่ว่าว่าพื้นมันขายอีกเมื่อกี้เนี่ยแล้วพร้อมเขาอันนี้ เขาขายอยู่เฮือนเขา
ขายอยู่ว่าเขาพอยศนั่นเด้
เออขายเฮือนลุงยุทธเนี่ยขายที่แปดบาทเมื่อกี้นี่นะ
เออเขาคิดนี่แล้ว ง่ายนั้นใคร ง่ายนะคอยบ่ซื้อได้มันนั่นลุงนั่น
ยกหัวปลาเลย
อย่างน้อยขอไม่ได้เห็นอย่างไรก็นี่นะขอได้ราคาน่ะ
เออ เอาอันนี้ไว้ก่อนมันทุมันซิปแล้ว
เออเอา รอบหน้านี่ได้มาขายร้านแห้งอยู่ดอกเพราะว่าคนเปิดหลายอยู่
มามา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ฮะไปจ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะมันน้อยหนึ่ง